ฉันชื่อผกา เป็นเด็กกำพร้าที่อยู่กับลุงกับป้ามาตั้งแต่เล็กๆ ลุงกับป้าเลี้ยงดูฉันอย่างดี เท่าที่คนหาเช้ากินค่ำจะทำได้ และฉันเองก็รู้ดีว่าพวกเขาลำบากแค่ไหน ฉันจึงตัดสินใจหารายได้เสริมด้วยการรับจ้างจัดของที่ร้านผักในตลาดสดของเถ้าแก่ ผู้ชายคนหนึ่ง ตอนแรกพวกเขาก็เป็นห่วงและห้ามฉันอยู่ แต่เมื่อฉันบอกว่าจะเก็บเงินไว้เรียนต่อ พวกเขาก็ได้แต่ถอนหายใจและอนุญาต มันเหนื่อยนะลูก ป้าเตือนฉันด้วยแววตาที่เจ็บปวด ไม่เป็นไรค่ะ หนูทำได้ วันนั้นหลังจากเลิกเรียนฉันตรงไปที่บ้านเถ้าแก่ เพื่อจะขึ้นรถไปลงของที่ตลาด วันนี้เมียของเถ้าแก่ไม่สบายจึงต้องไปโรงพยาบาล ฉันจึงนั่งรถไปกับเถ้าแก่เพียงสองคน เถ้าแก่เป็นชายวัย50 ปี ดูมีอำนาจ เขาบอกว่าวันนี้ฉันจะต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า แต่ก็จะได้เงินพิเศษเพิ่ม ฉันดีใจมาก เพราะคิดว่าจะได้เก็บเงินไปเรียนต่อได้เร็วขึ้น ฉันนั่งลงข้างเถ้าแก่บนที่นั่งที่ปกติจะเป็นของเมียเขา ฉันไม่ทันสังเกตสายตาของเขาที่มองมาที่ขาและแขนของฉันอย่างโลมเล้าตลอดทาง เมื่อไปถึงตลาด เราสองคนช่วยกันขนผักลงจากรถ ฉันก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเต็มที่ เพราะอยากให้ทุกอย่างเสร็จเร็วๆ เถ้าแก่เห็นฉันขยัน ก็เอ่ยปากชมแล้วบอกว่าจะให้เงินพิเศษ เดี๋ยวขากลับแวะไปเอาเงินที่บ้านฉันก่อนนะ เขาบอก ฉันไม่ได้เอะใจเลยสักนิดเดียว มีแต่ความดีใจที่จะได้เงินก้อนใหญ่กว่าปกติ ฉันนั่งมองถนนข้างหน้าอย่างเหม่อลอย ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะความเหนื่อยล้าจากการทำงาน มันทำให้สมองของฉันว่างเปล่า เมื่อไปถึงบ้านเถ้าแก่ เขาชวนฉันเข้าไปข้างใน เงินอยู่ในบ้านเข้ามาเอาสิ ฉันเดินตามเข้าไปอย่างว่าง่าย เถ้าแก่บอกให้ฉันนั่งรอแล้วเดินไปอาบน้ำ แต่แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับชุดของลูกสาวของเขา เอาไปใส่สิ จะได้อาบน้ำด้วย จะได้สบายตัว เปรอะมาทั้งวันแล้ว ฉันลังเลเพราะไม่อยากอยู่บ้านเขานานนัก แต่เถ้าแก่คะยั้นคะยอจนฉันใจอ่อน และเดินเข้าไปอาบน้ำในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ชุดที่เถ้าแก่หยิบให้เป็นชุดนอนผ้าบางเบา ฉันรู้สึกไม่สบายใจนัก แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ฉันเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจ ในใจภาวนาขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี แต่แล้วเถ้าแก่ก็เดินเข้ามานั่งใกล้ๆ เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงชวนขนลุก หนูรู้ไหมว่าเมียฉันคงจะไม่ได้กลับมาบ้านอีกหลายวัน ฉันได้แต่ตอบรับเสียงแผ่วเบา เถ้าแก่มองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ทำให้ฉันกลัว เงินพิเศษที่ฉันจะให้วันนี้ไม่ใช่แค่เงินค่าจ้างหรอก เขายิ้มอย่างน่ากลัว ฉันจะให้เงินเธออีกก้อน ถ้าเธอช่วยฉันทำหน้าที่แทนเมียยังไงล่ะ คำพูดของเขาทำให้ฉันตกใจจนตัวสั่น ฉันพยายามจะลุกหนีแต่เขาจับแขนฉันไว้แน่น ไม่ได้นะคะเถ้าแก่ ปล่อยหนูเถอะค่ะ ฉันร้องขอด้วยน้ำตา เถ้าแก่ไม่สนใจ ทำไมจะไม่ได้ เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ทำให้ฉันรู้สึกอับอาย ถ้าทำตามที่ฉันบอก เธอจะได้เงิน 30,000 บาทเลยนะ หาไปกี่ปี เธอก็ไม่ได้เงินก้อนโตแบบนี้หรอก เขาพูดคำว่า30,000ซ้ำๆ เหมือนจะสะกดจิตให้ฉันยอมจำนน ฉันนึกถึงลุงกับป้าที่ต้องทำงานหนัก นึกถึงความฝันที่จะได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัย น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเจ็บปวดและสับสน แต่ในที่สุดความสิ้นหวังก็ทำให้ฉันตอบตกลง ดีมาก เถ้าแก่ยิ้มร้าย มานวดให้ฉันก่อนสิ ฉันเริ่มนวดให้เขาตามคำสั่ง น้ำตาไหลเงียบๆ ในใจรู้สึกเจ็บปวดกับการตัดสินใจของตัวเอง เถ้าแก่มองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเพียงสิ่งของชิ้นหนึ่งเท่านั้น เขาดึงฉันเข้าไปในห้องนอน แล้วบอกให้ฉันขึ้นไปบนเตียง ฉันมองไปที่ใบหน้าของเขา แล้วรู้สึกขยะแขยงตัวเองในทันที เมื่อทุกอย่างจบลง เถ้าแก่โอนเงินให้ฉัน ฉันมองตัวเลขในบัญชี พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ฉันได้เงินมาแล้ว แต่ต้องแลกกับความรู้สึกที่ไม่มีวันกลับคืน วันรุ่งขึ้น ฉันโทรบอกลุงกับป้าว่าจะกลับบ้านช้า เพราะมีงานพิเศษที่ร้าน ลุงกับป้าดีใจมากที่ฉันขยันทำงาน แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่า เงินที่ฉันได้มานั้นต้องแลกกับอะไรบ้าง หลังจากวันนั้นฉันก็ต้องยอมทำตามที่เถ้าแก่ต้องการอีกหลายครั้ง เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ในใจกลับยิ่งว่างเปล่ามากขึ้นทุกที ทุกครั้งที่มองหน้าลุงกับป้าที่ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ฉันรู้สึกเหมือนมีก้อนหินมาทับอยู่ที่หน้าอก และรู้ดีว่าความฝันที่จะได้เรียนต่อของฉันนั้นจะต้องแปดเปื้อน น้ำตาของพกาเหือดแห้งไปนานแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม เธอใช้เงินที่ได้จากเถ้าแก่เป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอไม่ได้ฝันแค่อยากเรียนต่อ แต่เธอฝันถึงบ้านหลังเล็กๆ ที่จะเป็นของเธอเอง ที่เธอจะสามารถพาตัวเอง ลุงและป้าออกมาจากชีวิตที่ต้องทนทุกข์และลำบากได้ ความคิดนี้ผลักดันให้พกาตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้ง เธอทิ้งงานที่ร้านผักของเถ้าแก่ และมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวง เธอพบว่าโลกที่เธอเคยรู้จักนั้นมีอีกหลายด้านที่เธอยังไม่เคยเห็น พกาเริ่มทำงานที่ร้านนวดในช่วงกลางวันเพื่อหาเงินเพิ่ม และในตอนกลางคืน เธอกลายเป็นเด็กชงเหล้าในร้านอาหารที่มืดสลัว ในร้านเหล้าแห่งนั้นพกาเรียนรู้ที่จะยิ้ม เรียนรู้ที่จะพูดคุยกับผู้ชายแปลกหน้า และเรียนรู้ที่จะทำตัวเป็นที่น่าพอใจสำหรับลูกค้าทุกคน เธอต้องอดทนกับสายตาที่มองมาอย่างดูถูก และมือที่ล่วงเกินเข้ามาสัมผัสร่างกายของเธออย่างไม่เกรงใจ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่เธอต้องการ แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอทำทุกอย่างเพื่อเงิน เพื่อทิปก้อนโตที่จะทำให้เธอเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นทุกวัน เย็นวันหนึ่ง ในขณะที่พกากำลังจะไปทำงาน เถ้าแก่เก่าของเธอก็โทรมา เขาบอกว่าอยากเจอและจะให้เงินก้อนใหญ่เพื่อแลกกับการพบกัน พกาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตัดสินใจไปหาเขา เงินก้อนนั้นสำคัญกับความฝันของเธอมากเกินกว่าจะปฏิเสธได้ พกาไปพบเถ้าแก่ในที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ เขาบอกว่าคิดถึงเธอมาก และยังคงอยากให้เธอมาหาเขาเหมือนเดิม พกาได้แต่ยิ้มรับอย่างเฉยชา เธอรู้สึกชาชินกับความรู้สึกที่ต้องทนกับทุกอย่างที่เขาทำ เธอรับเงินก้อนใหญ่จากเถ้าแก่ และเมื่อทุกอย่างจบลง เธอก็เดินออกมาจากที่แห่งนั้นอย่างเงียบๆ เมื่อกลับถึงห้องพัก ผกามองเงินในมือด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า แม้เงินจะสามารถซื้อบ้าน ซื้อการศึกษา และซื้อชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่เธอก็ยังคงรู้สึกว่างเปล่า เธอตระหนักได้ว่าเงินที่ได้มาจากการขายศักดิ์ศรีของตัวเองนั้น ไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขได้เลย เธอรู้สึกเจ็บปวดกับความจริงที่ว่า เธอต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เธอต้องการ คืนนั้นพกาหลับไปพร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอได้เงินมามากพอที่จะทำตามความฝันแล้ว แต่ความรู้สึกที่สูญเสียไปนั้น ไม่มีอะไรจะมาทดแทนได้เลยแม้แต่น้อย พกานั่งมองเงินในบัญชีที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ความรู้สึกว่างเปล่าที่เคยมี เริ่มจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความจริงที่ว่า โลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยเงิน เธอต้องยอมรับว่า หากต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอต้องกลืนความเจ็บปวดและก้าวเดินต่อไป ผกาเริ่มยิ้มให้กับลูกค้าอย่างจริงใจ แม้ในใจจะรู้ว่า สายตาที่มองมานั้นแฝงด้วยความดูถูก แต่เธอก็ไม่สนใจ เธอคิดเพียงว่านี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง การลงทุนที่แม้จะต้องแลกด้วยศักดิ์ศรี แต่ก็จะส่งผลให้เธอมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เมื่อเงินในบัญชีมีจำนวนมากพอที่จะเป็นทุนการศึกษาและเงินดาวน์บ้าน ผกาก็ตัดสินใจลาออกจากงานทั้งหมดทันที เธอเลือกซื้อบ้านหลังเล็กๆ ที่มีสวนหน้าบ้าน พอให้ปลูกต้นไม้และดอกไม้ได้ตามที่ใฝ่ฝัน บ้านหลังนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ทุกสิ่งที่ผ่านมานั้นมีค่าเพียงพอที่จะเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ผกากลับไปเรียนต่อในสิ่งที่เธอรัก เธอใช้เงินที่ได้มาอย่างคุ้มค่าที่สุด และตั้งใจเรียนอย่างหนัก ในที่สุด เธอก็เรียนจบตามที่ตั้งใจไว้ หลังจากเรียนจบ เธอได้เปิดร้านขายของเล็กๆ หน้าบ้าน ร้านของเธอเต็มไปด้วยของแฮนด์เมดที่เธอทำเอง ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาซื้อของแล้วยิ้มให้กับเธอ เธอก็รู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ชีวิตของผกาไม่ได้สวยหรูเหมือนในละคร เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายของโลกใบนี้ แต่เธอก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับมัน เธอเรียนรู้ว่าการยอมรับในชะตากรรมไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งและมีสติ ในที่สุดผกาก็ยืนอยู่ณจุดที่เธอใฝ่ฝัน เธอมีบ้านเป็นของตัวเอง มีร้านเล็กๆ ที่เป็นเหมือนอาณาจักรของเธอเอง เธอหันกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมาแล้ว ยิ้มรับด้วยความภาคภูมิใจ ความเจ็บปวดที่เคยมีได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ทำให้เธอเป็นคนในทุกวันนี้ ประสบการณ์ที่สอนให้เธอเติบโตและเข้าใจโลกใบนี้อย่างแท้จริง